โรงเรียนปากช่องตั้งอยู่เลขที่ 137 ถนนนิคมลำตะคอง ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 บนที่ดินประมาณ 2 ไร่ ซึ่งร้อยตำรวจตรีเป่ง วันมนทา เป็นผู้บริจาคที่ดินให้ ปีพุทธศักราช 2507 นายอยู่และนางถนอมสินจันทึก ได้บริจาคที่ดินเนื้อที่ 55 ไร่ ณ หมู่บ้านหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง ให้เป็นที่ก่อตั้งโรงเรียน และได้ย้ายมาทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2508 เป็นต้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2520 โรงเรียนได้เนื้อที่เพิ่มเติมจากทางอำเภอและทางจังหวัด รวมที่ดินปัจจุบันทั้งสิ้น 130 ไร่ 3 งาน 48 ตารางวา
การศึกษาเพื่อวันนี้และอนาคต เริ่มต้นแล้วที่นี่ โรงเรียนปากช่อง
โรงเรียนปากช่อง เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 31 เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 บริหารงานโดยคณะผู้บริหารที่มุ่งพัฒนาและยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารสองภาษา นำพาคุณธรรม ก้าวล้ำทางความคิด ผลิตงานสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบสังคม
โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วยห้องเรียนทั่วไป 10 ห้องเรียน โครงการห้องเรียนพิเศษเตรียมทหารและตำรวจ 1 ห้องเรียน โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 1 ห้องเรียน และโครงการห้องเรียนพิเศษ English Program 1 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 13 ห้องเรียน หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 5 ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ สุขภาพและการแพทย์ 1 ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SNTE 1 ห้องเรียน ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ 1 ห้องเรียน ห้องเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี อังกฤษคอมพิวเตอร์ และศิลปะ อย่างละ 1 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 14 ห้องเรียน
เพราะโลกก้าวไกลกว่าที่เราคิด โรงเรียนปากช่องจึงนำสื่อการเรียนการสอนมาใช้ในทุกรายวิชา และนี่คือศูนย์การเรียนการสอนที่พวกเราภาคภูมิใจ
At our school, there are native speaking teachers and interesting materials. So, learning the English language here is very good for listening and speaking.
大家好，今天我给您介绍一下北宋中学文科的教学活动。
こんにちは。パクションの日本語の勉強はいろいろな活動がたくさんあります。例えば、料理を作り方、折り紙、浴衣を着る方、書道があります。ありがとうございます。
안녕하십니까. 저는 고등학교 2학년 한국어를 공부하고 있습니다. 저희 학교는 영상에서 보듯이 한국어 공부와 다양한 활동을 하고 있습니다.
นอกเหนือจากจะมีเครื่องมือประกอบการทดลองที่ครบครันแล้ว คุณครูยังมีการประยุกต์ซอฟต์แวร์ใช้ร่วมกันเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนครับ
เพราะคอมพิวเตอร์เป็นประตูสู่องค์ความรู้อีกมากมาย
และกลายเป็นเครื่องมือในการเรียนและการทำงานในอนาคต โรงเรียนปากช่องจึงมีเป้าหมายให้นักเรียนทุกคนได้เข้าถึงการใช้คอมพิวเตอร์ จึงได้จัดให้มีการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ในทุกระดับชั้น
ทั้งหมด 4 แบบนะคะ 3 1 2 3 และ 4 ได้
เปลี่ยนการเรียนคณิตศาสตร์ที่น่าเบื่อให้สนุกและเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรม GSP และรูปแบบการสอนออนไลน์ highschool.net ครับ ที่ช่วยให้การเรียนคณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่าย จับต้องได้เป็นรูปธรรม ห้องแหล่งเรียนรู้คณิตศาสตร์ และแสดงผลงานนักเรียน ยังส่งเสริมความเป็นเลิศผ่านกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย เช่น การจัดค่ายคณิตศาสตร์และกิจกรรมชุมนุมครับ
เพื่อเป็นการย่อโลกทั้งใบให้อยู่ภายในห้องเรียน ศูนย์การเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จึงมีสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย และน่าสนใจมากมาย ให้นักเรียนทุกคนศึกษาค้นคว้าได้ตลอดเวลา
ห้องศูนย์พัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยแห่งนี้ เป็นศูนย์การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เสริมทักษะทางภาษาไทย นักเรียนจะมาใช้ห้องนี้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ในเวลาว่าง และกิจกรรมชุมนุมทางวิชาการค่ะ
เพราะการเรียนรู้เกิดจากการลงมือทำ
นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง แก้ปัญหาจริง โดยมีครูเป็นผู้กระตุ้นความสนใจและชี้แนะแนวทาง นักเรียนสนุกจากการลงมือทำ ทำให้เกิดการจดจำและนำไปใช้ได้จริง
เพื่อการศึกษาจะได้เจริญงอกงามอย่างเต็มที่ โรงเรียนปากช่องจึงได้จัดเตรียมแหล่งเรียนรู้ไว้อย่างหลากหลาย ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกยังอุดมไปด้วยหนังสือดีมีคุณภาพมากมาย ให้นักเรียนได้อ่านและค้นคว้าเพิ่มเติม เพราะความรู้ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล หอศิลปะและวัฒนธรรมโรงเรียนปากช่อง เป็นหอศิลป์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งที่ 5 ในประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 หอศิลป์แห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดศิลปินในอำเภอปากช่อง นับร้อยร้อยชีวิต และเป็นสถานที่ในการรังสรรค์งานศิลปะให้อยู่คู่กับอำเภอปากช่อง เป็นฐานข้อมูลสำคัญในการประกาศให้เป็นโคราชเมืองศิลปะ นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว พวกเรายังได้ประสบการณ์นอกห้องเรียนอีกด้วย และนี่คือกิจกรรมดีๆของพวกเราครับ
เพราะทุกสนามการแข่งขัน สอนให้เรารู้จักคำว่าวินัยและน้ำใจนักกีฬา
ด้วยความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน
การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ เพื่อวางรากฐานการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ
ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จมากมาย ทั้งในระดับภูมิภาค ระดับชาติ และนานาชาติ
ในก้าวต่อไป โรงเรียนปากช่องยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์โรงเรียนปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ให้เป็นสถานศึกษาชั้นนำ
บริหารจัดการ ด้วยระบบคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ให้แก่แผ่นดินต่อไป